สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะวันนี้เอก็จะมาอัปเดตข้อมูลการลงทะเบียนเรียน รวมถึงกรณีศึกษานะคะ ให้กับทางนักศึกษาได้รับทราบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้อมูลการลงทะเบียนเรียนก็เป็นของคุณลิลดานะคะ ที่ได้ฝากสมัครเรียนมาในสาขาสาธารณสุขชุมชนนะคะ ในโครงสร้างก็ต้องเรียนทั้งหมด 24 ชุดวิชานะคะ ตอนนี้ได้ลงทะเบียนเรียนไปทั้งหมด 5 ชุดวิชาด้วยกันนะคะ ก็จะเหลือที่จะต้องเรียนอีก 19 ชุดวิชานะคะค่ะ ภายใน 2 ปีครึ่งก็สามารถเรียนจบได้นะคะค่ะสำหรับ ชุดวิชานะคะที่ได้ฝากลงทะเบียนเรียนมาในภาคสัมฤทธิบัตรรุ่น 111 นะคะ ก็มีทั้งหมด 2 ชุดวิชาด้วยกันนะคะค่ะ ชุดวิชาที่ 1 นะคะ 10152 นะคะ ไทยกับสังคมโลกนะคะ ก็สอบวันอาทิตย์ที่ 8 นะคะ เดือนพฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะ ที่สนามสอบโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะคะค่ะสำหรับชุดวิชาที่ 2 นะคะ 10161 นะคะภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ ก็สอบวันเสาร์ที่ 7 นะคะ เดือนพฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะ ที่สนามสอบโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ได้มีแจ้งอัปเดตเป็นลิงก์บรรยายเสริมทั้ง 2 ชุดวิชา แล้วก็โครงสร้างหลักสูตรแบบอัปเดตให้นักศึกษาได้รับทราบในรายเรียบร้อยนะคะค่ะสำหรับกรณีศึกษานะคะ ก็จะมาแจ้งว่าถ้าเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ คือนักศึกษานะคะ ถ้าลงทะเบียนของภาค 2/62 ครบแล้วทั้งหมด 3 ชุดวิชานะคะ ตอนนี้ก็มีเปิดลงทะเบียนเป็นภาคสัมฤทธิบัตรรุ่น 110 นะคะ สามารถลงทะเบียนเรียนได้อีก 1 ชุดวิชานะคะ ก็ถ้าวันเวลาไม่ตรงกันและวิชานั้นเปิดนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนนะเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็อัปเดตอีกนะคะว่ามีเปิดภาคสัมฤทธิบัตรรุ่น 111 นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้อีก 3 ชุดวิชานะคะค่ะ ก็ถ้าใครนะคะต้องการเรียนจบไวนะคะ ทางศูนย์แนะแนวนะคะ ก็ได้แจ้งข้อมูลนะคะว่าต้องลงทะเบียนเรียนทั้งหมดเต็มในภาคนั้นนะคะ ได้กี่ชุดวิชาให้ได้รับทราบนะคะสำหรับนักศึกษาท่านใดนะคะ ที่ต้องการลงทะเบียนเพิ่มนะตอนนี้นะคะ ก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนเรียนอยู่นะคะค่ะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ